สบายดีมื้อนี้พามาเข้าครัวเข้าครัวเฮียนวิธีเฮ็ดข้าวปูน้ำซีนแซ่บๆหอมๆเลยเนาะก็สิมีเอ็นงวซีนงวอันนี้แม่นเอ็นตีนงวเนาะเอ็นแข้งงว แล้ก็ิมีซีนติดกระดูกแล้วก็ซีนเป็นตอนก่อนอื่นหมดเราก็มาข้างน้ำลวกมันสะก้อนลวกจแก,กสาวนาทีหลังแกะซาวนาทีแล้วเนาะเราก็ถาออกแล้วก็มาล้างน้ำ ล้างออกหุกออกถูกออกให้มันเกี้ยงมันมื่นแบบสีเนาะกระสีไดซีนที่ว่าสะอาดบันนี้เฮากลับไปต้มให้นำซุปกันเลยข้างหม้อ,อขึ้นให้มันฟดแล้วเฮากลับมาต้มเลยใส่หัวผักบ้วยแย่สองหัวหัวหอมแดงสามหัว ขิงสองแง่งทุบสะกรหัวสิงไคสามหัวหมักนัดสามเปียงลดดีบ้วงหนึ่งเกลือบ่วงหนึ่งอัดฝาไว้ต้มประมาณสุโมงครึ่งต้มมาได้สวโมงครึ่งแล้วกะทาวออกทาวออกหมดทุกอันเลยเนาะจงไว้ต่นามสุปมัน วันนี้ก็มาคั่วน้ำหน้ามันเนาะน้ำมันสองบ้วงขิงข่าหัวสินไคใบขี้หูดหัวหอมแดงแล้วก็หัวกระเทียมก็มาคั่วหอมแดงกับกระเทียมก่อนให้มันหอมแล้วก็มาใส่บักเพดผงลงไปคั่วสีไซส่ผงพาปริก้ากระไดหรือว่าสีไซส่บักเพดหง่ก็ไดเนาะแต่ค่อยใส่บักเพดเกาหลีก็มาคั่วให้บักเพดเทาหอมหลังจากหอมแล้วก็ใส่ เครื่องหอมพอลงไปเลยเนาะหัวสิเไคาใบขี้หูดขิงข้าคั่วให้มันหอมกะปิลงบ่วงนึงเคี่ยวให้มันหอมดีแล้วกลับไปทอกลงกับน้ำข้าวปุ้นเอาเลยแล้วกลับมาปรุงตื่มอีกเท่านึงใส่น้ำป่าจ่องหนึ่งแล้วกลับเป้งนัวบ่วงหนึ่ง สีเบิ่งรสซาิปรุงเอาตามใจเลยเนาะแล้วแล้วสำหรับน้ำซุปเนาะบันนี้ก็มาซอยซีนซีนที่เาดาวออกเหาก็มาซอยซอยซีนซอยเอ็น กระมาซีมเลยกระลำม,มีสองกระลำกระลำขาวกระลำม,ม่วงแล้วก็หัวปีซอยมักทั่วน้อไม้ต้มซุกใบหอมลาบหอยลงจากน้อยขับปุ้นลงขันไผ่มักทงงอกกระหอยลงใส่เลยเนาะเอ็นงวัวซีนงวัวใหญ่ลงไป ไามักหลายก็ใส่หลายไผมักน้อยก็ใส่น้อยน้ำหวดลงไปหอมหอมเลยเนาะมาเดอซีมน้ำกันเบอรสุคนหอมหอมแซบๆเลย ผักกับกระซิมีบักทั่วหอมเป๋หอมลาบกะปิคุยบักเผ็ดแซ่บเลยเนาะ